สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JAN JAO นะครับ วันนี้ก็พามาอัพนะครับ มาอัพดาว ตัว ตัวละครของเรานะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ไปที่ทีมก่อน หรือเราจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงที่นินจานะ จะอัพให้มันเป็นสามดาวนะครับ วิธีนะครับ วิธีการอัพก็คือ ถ้าเราเปิดกาชานะครับ มันก็จะสุ่มตัวละครนะ แล้วมันก็จะมีชิ้นส่วนด้วย ชิ้นส่วนนินจานะครับ พอชิ้นส่วนนินจาเราครบ มันจะสามารถ อัญเชิญนะครับ อัญเชิญนินจาที่เราชิ้นชิ้นส่วนครบ สมมุติว่า ตัวนี้มัน สี่สิบ ใช่ไหมครับ ของซากุระ เราก็กดอัญเชิญนะครับ พออัญเชิญมาได้นะครับ ทีนี้เราเปิดมา เราเปิดกาชานะครับ เราเปิดกาชาได้หนึ่งดาว เราก็จะมาอัพเป็นสองดาวนะครับ ผมจะอัพดาวนะ นี่อันนี้ตอนแรกมันจะไม่มีพวกนี้นะครับ เป็นสองดาว คือเรากดอัพดาวเยอะนะครับ นี่มันจะมีขึ้น ถ้าตัวละครเรามีถึง นะครับ สองดาวมันก็จะ รวม รวมเป็นสองดาวมันจะใช้ตำลึงนะครับ ผมเรียกเป็นตำลึงแล้วกัน เป็นหมื่นสองนะครับ กดเป็นสองดาวปุ๊บ ตอนนี้ผมกดเรียบร้อยแล้ว ผมไม่อัพเป็นสามดาวนะครับ เพราะว่าตัวละครผมมันยังไม่สามดาวสักตัว แต่วันนี้ผมจะมาอัพ เด เดอิดาระนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไอตัวที่มันปั้น ปั้นดินเหนียวนะครับ <laughs> โอเค ตัวที่เราไม่ไม่คิดว่าจะใช้งานนะครับ ก็อัพไปเลย ตำลึงก็ใช้ไป สี่หมื่นแปดพัน นะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะ โอเค เรียบร้อยครับ จาก damage damage ธรรมดา ตอนที่ผมยังไม่อัพมันอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ พออัพ เพิ่มขึ้นมาเกือบ สามร้อย สามถึงสี่ร้อยได้ครับ น่าจะสี่ร้อยนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมไม่มี ไม่มีสามดาวใช่ไหม อ่ะ สมมติว่าผมจะอยากจะอัพสี่ดาวนะ อัพขึ้นเป็นสี่ดาวก็กดรวมเป็นสามดาว มันก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่า ตัวละครที่ผมอัพมันเป็นสองดาวปุ๊บ มันเอามารวมเป็นสามดาวตัวนี้ แต่ตัวนี้มันจะใช้ ใช้สี่ตัวนะครับ สำหรับตัวสามดาว เพื่อที่จะให้ดิ ดิอิดาระนะครับ ขึ้นเป็นสี่ดาว ก็ต้องหามาอีกสามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะอัพอีกก็จะเป็น อันนี้อัพเวลนะครับ อัพเวล กดอัพไปเลย อัพเวลง่ายครับ เลื่อนขั้นก็ ก็ต้องมีพวก วัตถุดิบอะไรเยอะแยะ แต่เราจะมาเอาอัพดาวนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัพดาวก็ กดตัวนี้ออกแล้วก็กดอัพดาว อัพดาว คือตัวสองดาวผมมีอยู่แค่ แค่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ยังอัพไม่ได้นะครับ เราจะไปหาไง ก็ไปที่ตลาดนะครับ กดไปที่ตลาดแล้วก็ ตอนนี้ผมมีอยู่สองนะครับ ผมเปิดไว้แล้วล่ะก่อนหน้านี้ แล้วก็กดนี่ ดูครับ มันจะได้ชิ้นส่วนบางทีก็ได้ได้เป็นตัวละครเลยนะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ ถ้าเราได้ตัวละครหนึ่งดาวมาที่แบบ อ่า คลาส B คลาส A อย่างเงี้ยเราก็ ไม่ไม่อัพเป็นสองดาวก็ได้ หรือจะอัพเป็นคลาส A ที่เราไม่ใช้งานก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ คงจะไม่งงกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ผมก็ได้ตัวสามดาวมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ดิอิดาระนะครับ เรียบร้อยสามดาว ตอนนี้ เอส เอส เลยนะ สามดาวมันมันมีดียังไง ไปดูที่ทีม เงื่อนไข แนะนำคัมภีร์ แนะนำคัมภีร์ skill ล้ำค่ามากสามารถใช้เพื่อเปิดอัปเกรดชั้นสูงของ ดิอิดาระ น่าจะกิจกรรมอะ มันต้องมีคัมภีร์นะครับในการเปิด skill ตัวนี้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวผมต้องศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งเล่นได้ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีความรู้อะไรใหม่ๆก็จะมาพามามาแนะนำนะครับ มาแนะนำให้ไม่ถือว่ากลับมาสอนหรอก เพราะว่าผมก็เพิ่งหัด หัดเรียนรู้เหมือนกันนะครับ เพิ่งหัดเล่นด้วย ก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรกับเกมนี้นะครับ ก็แนะนำมาได้เผื่อผมจะไปทำมาให้ดูนะครับ บ๊ายบายครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.